T V Direct Showcase. Choose wisely. Live well.
มันยากลำบากใช่ไหมที่คุณจะพกอุปกรณ์ทำผมทั้งหมดไว้ในกระเป๋าเดียว จะดีไหมถ้าคุณมีอุปกรณ์ชิ้นเดียว แต่รวมความสามารถอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะม้วนผมให้มี volume จะรีดผมตรง ม้วนผมทำลอนเกลียว สร้างสรรค์ทรงผมหลากหลายทำได้ด้วยตัวคุณเอง จะทรง dolly sweetie doll smoky mellow smart prom party rosy sugar หรือจะทรง curvy jolly หรืออาจมากเกินกว่าที่คุณคิด นั่นอาจทำให้คุณเปลี่ยนทรงผมได้ไม่ซ้ำใน สามสิบ วัน เปลี่ยนจากสาวหวาน เป็นสาวเซ็กซี่ เปลี่ยนจากทรงผมตรงธรรมดา เป็นลอนสุดหรูสำหรับวันพิเศษ ทำได้ด้วยตัวคุณเอง ขอแนะนำ maxi styler อุปกรณ์จัดแต่งทรงผมที่โด่งดังในประเทศเกาหลีและญี่ปุ่น ล่าสุดจาก lesasha แบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่ง ด้วยแผ่นหนีบผมทัวมาลีนสีชมพู ออกแบบมาเพื่อการถนอมเส้นผมเป็นพิเศษ จึงช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อน และช่วยฟื้นฟูผมเสียให้คืนสวย ติดตามต่อไป คุณจะได้พบกับวิธีการทำผมสวยด้วยตัวคุณเอง พร้อมกับ hair stylist และกูรูมากมายที่มาร่วมยืนยันถึงประสิทธิภาพอันน่าทึ่ง
แม้ทรงผมสไตล์ professional แบบนี้ maxi styler ก็สามารถเนรมิตได้ด้วยตัวคุณเองที่บ้านค่ะ
ผมสั้นก็สวยได้ด้วย maxi styler ค่ะ
ช่วงนี้พบกับดารานักแสดงผู้รับบทนางร้ายในละครหลายเรื่องคุณเจมี่บูเฮอร์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะดิฉันเจมี่บูเฮอร์นะคะ เป็นธรรมดาเลยนะคุณผู้ชมที่เราผู้หญิงทุกคนมีความใฝ่ฝันเป็นอย่างยิ่งว่า อยากจะดูสวยดูดีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะ วันนี้รายการของเรานะคะได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ จาก hair stylist ชื่อดังจะมาแนะนำวิธีการจัดแต่งทรงผม ให้สวยแบบมืออาชีพที่คุณผู้ชมสามารถทำได้ง่าย ๆที่บ้านเลยล่ะค่ะ ขอต้อนรับโปรคริสเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โปรคริสหรือคุณชาคริส งามเขียว ผู้อยู่เบื้องหลังวงการจัดแต่งทรงผมระดับประเทศ
การทำผมให้สวยอย่างมืออาชีพเลยเนี่ย
ครับ
จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ไหมคะ
จริงๆ แล้วเนี่ยคำว่าพรสวรรค์ของคริสเนี่ยมันหมายถึงว่าเราสามารถที่จะทำผมให้มันเข้ากับใบหน้าได้หรือเปล่า คือคิดทรงผมออกมากัน
อืม
create
อืมค่ะ
แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยพรสวรรค์มันต้องมากับอุปกรณ์ที่จะสามารถทำให้พรสวรรค์แล้วเนี่ยไปถึงดวงดาวได้
อ๋อ ต้องมีทั้งสองอย่างบวกกัน
ใช่ครับ
มีพรสวรรค์แล้วก็อุปกรณ์ที่ดีด้วย
ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมพูดเนี่ยก็คือตัวนี้เลยครับ
maxi styler ของ
ใช
เลอซาช่าเลอซาช่าออกอุปกรณ์ใหม่มาแต่ละทีเนี่ย
่ ครับ ครับ
มักจะช็อกวงการ hair stylist นะคะ
อ๋อ
ด้วยรูปลักษณ์การดีไซน์เนี่ย คือจะโฉบเฉี่ยวแล้วก็นำสมัยกว่าแบรนด์อื่นๆไปก้าวหนึ่ง
อืม จริงครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ครับว่าทำได้เร็วและทำได้เจ๋งจริงๆเนี่ยนะครับ เรามีดาราสาวคนหนึ่งครับที่จะมาบอกว่ามันทำง่ายยังไงบ้าง
อืมสาวสวย
งั้นขอเรียนเชิญน้องดาริ่งเลยดีกว่าครับ
ค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่รับ
คุณดาลิ่ง อารดา อารยาวุฒิสาวน้อยหน้าใส แจ้งเกิดจากการเป็นนักร้อง อดีตวงชูการ์ไอส์ปัจจุบันเป็นทั้งดารานักแสดงพิธีกร วีเจ และดีเจในคลื่นเพลงฮิต
ค่ะ
มากกว่าร้อยทรงครับที่จะสามารถทำได้ด้วย maxi styler เครื่องนี้ครับ วันนี้ผมจะมาทำผมแบบเปิดออกมี volume แบบง่ายๆครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ
อืมอยากจะเห็นจริงๆเลยนะคะแหมจะทำยากไหมคะโปรคริส
อ่า ไม่ยากเลยครับ
อืม
เพราะว่าวิธีการทำนะครับ เราก็จะจับอุปกรณ์จากมือด้านที่ถนัดแบบนี้จะยกเครื่องขึ้นแบบนี้นะครับเอาหัวทิ่มลง
อืมอืม
หนีบเบาๆที่ปลายเครื่องครับ
อืม
ดูดีๆนะครับว่ามันจะสามารถทำง่ายแค่ไหนครับ
ค่ะ
มาเลยช้าๆครับแบบนี้เลยนะครับหนึ่งสองสามเห็นไหมฮะโอ้โห
แล้วค่อยรูด โอ้โห
มันง่ายอย่างนี้นี่เองเห็นไหมครับ
ออกมาเป็นลอนแบบนี้เลยนะคะโอ
ใช่ครับเรามาดูกันอี้กช่อนึงดีกว่าครับหนีบที่บริเวณปลายผมบิดสองครั้งครับ สไลด์ลงไปช้าๆให้สุดปลายผมนะครับ ได้แล้วเห็นไหมฮะ
โอ้โหสวยจริงๆเลยโปรคริส
โอ้โห เครื่องนี้เนี่ยครับเปิดเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บแค่
โอ้ ร้อนนานไหมบางบางที่ยี่ห้อนี้รอห้านาทีเลยนะโปรคริสจริง
โอ้โหอันนี้บอกได้เลยว่าแค่หนึ่งนาทีเองนะครับ
ๆอ๋อคือร้อนเร็วด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีระบบที่เรียกว่าระบบ พี ที ซี Tech นะครับ
ค่ะ
พี ที ซี Tech เนี่ยเป็นระบบทำความร้อนด้านในของเครื่อง ซึ่งมันจะทำให้เครื่องเนี่ยทำงานให้ความร้อนต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็ให้ความร้อนที่ทำให้ผมเนี่ยอยู่ทรงได้ยาวนานครับเราสามารถปรับระดับความร้อนได้สูงสุดถึง
อ๋อ
สองร้อยยี่สิบ นะครับและที่สำคัญนะครับลองจับข้างบนดูสิครับ
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อไหนเดี๋ยวดูโอ้ตายเราจะลูบมือไหมนะอุ้ยไม่ร้อน
อืมเพราะว่าความร้อนของเครื่องเนี่ยจะอยู่ด้านใน
ค่ะ
นะครับ ก็คืออยู่ที่แผ่นสีชมพูด้านในนะครับ
อือหือ
และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยตัวครอบตรงนี้เนี่ยมันยังสามารถทำให้ความร้อนเนี่ยไม่กระจายมาถึงด้านบนด้วย
อือหือ อ
ป้องกันืเวลาเราสัมผัสด้านบนแบบนี้เนี่ยปลอดภัยมากๆเลยนะครับ
ม อืม เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งน้องดลิงเป็นยังไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะก็อยากรู้เหมือนกันสมมติว่าเราติดใจผมแบบเนี้ย
อืม
อือหือ
แล้วถ้าเราทำทุกวันผม
อืม
อืม
จะเสียไหมคะ
โอ้นั่นน่ะสิบางคนเนี่ยคุณผู้ชมทำผมเองแทบ
อืม
ค่ะ
ทุกวันเลยอย่าง
อืม
อืม
นี้ผมจะเสียไหมคะโปรคริส
ไม่เสียครับ เพราะว่าแผ่นหนีบของเราจะเป็นแผ่นที่เคลือบด้วยวัสดุพิเศษที่เรียกว่าทัวมาลีนนะครับ
อืม อ๋อ
ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการป้องกันความร้อนนะครับทำให้ผมเนี่ยดูเงางามสุขภาพดี
อืม
เพราะว่าทัวมาลีนจะปล่อยประจุลบเมื่อสัมผัสกับความร้อน จะช่วยฟื้นฟูผมเสียให้คืนสวยเลยนะครับ
อืม
เปลี่ยนทรงผมได้ตามต้องการ โดยไม่กังวลว่าผมจะเสียค่ะ
ผมสวยทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองไม่แห้งเสียด้วยค่ะ
โชว์นิดนึงคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมเห็นมากเลยนะคือแคร์คนที่ใช้มากๆเพราะว่าสายปรับตรงนี้ใช่ไหมคะโปรคริส
อื ม ใช่ครับ มันสามารถหมุนได้
หมุนได้
สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศาเลยคุณผู้ชมแล้วสายไฟคุณผู้ชมคะ
ครับ ครับ
ยาวเห็นบอกยาวมากเลยเนี่ย
สามเมตรนะฮะ
ยาวถึงสามเมตรคุณผู้ชมคะ maxi styler ตัวนี้นะคะคิดค้นมาอย่างดีนะเพื่อตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาของคุณผู้ชมเลยค่ะ
ใช่ ครับ
แค่คลิกเดียวก็เปลี่ยนแจนให้สวยได้ค่ะ ต้องขอบคุณ maxi styler ก็เหมือนมีสไตลิสต์ระดับมืออาชีพ มาทำให้แจนสวยทุกวันเลยทีเดียวเชียวค่ะ
งานที่ทำต้องพบปะผู้คนมากมาย ทรงผมเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราดูดีค่ะ
ไม่ต้องดัดผมอีกแล้ว maxi styler ทำให้ผมมี volume ง่ายๆเลยค่ะ
ด้วยนะครับอ่
ค่ะ
อืม
า เห็นไหมครับ
อ่า
โอ้โห
อือหื
สวยงามแล้วก็ทำได้ง่ายๆด้วย
อ
ใช่
และที่
นะคะ
ค่ะ
สำคัญเนี่ยลอนผมอยู่ทรงเป็นพิเศษนะครับเพราะ
อ้อ
ลอนเด้งมากค่ะ
ว่าอย่างที่บอกไป ความร้อนเนี่ยเราสามารถปรับได้ เกียร์ที่เราม้วนเนี่ย
แตกออกสักนิดนึงอ่า
ให้มันแตกกระจายตัวนิดนึงแล้วก็ดันมาไว้ด้านหน้า
โอ้โห
ให้มันดูเป็น curve แบบนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับอันนี้เรียกว่าทรง
คะ
Princess Lover ครับ
เจ้าหญิงเลย
ใช่ครับครับ
ยิ่งทำทรง Princess Lover ก็คือยิ่งส่งบุคลิกภาพให้ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเจมี่พาคุณผู้ชมไปคุยกับ Beauty Blogger ค่ะซึ่งมีสี่ท่านนะคะมีหญิงแย้น้องจิ๋วจิ๋วนะคะแล้วก็คุณแอนนี่ สี่ ปี เจ็ดร้อย แล้วก็คุณเมอามีคนตามบล็อกพวกเธอหลายแสนคนเลยค่ะคุณผู้ชมคะเราไปสัมภาษณ์พวกเธอดีกว่าว่าพวกเธอรู้สึกอย่างไรกับ Maxi Styler ของ LE'SASHA บ้างค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเมย์อีกแล้วนะวันนี้เห็นเมย์แบ่งผมไว้อย่างนี้แล้วเนี่ยแน่นอนค่ะวันนี้เมย์จะพาทุกคนเนี่ยมาทำผมนะคะซึ่งเครื่องทำผมวันนี้เนี่ยแน่นอนทุกคนต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆนะเพราะว่าเครื่องทำผมเป็นสีชมพูนี่เกลียวเล็กขนาดนี้ใช่ไหมมีเกลียวใหญ่ขึ้นมาได้อีกนะคะก็แล้วแต่ชอบเลยว่าชอบลอนประมาณไหนกันนะคะนี่เดี๋ยวนะคะนี่นะคะก็จะได้ลอนอย่างนี้นะสำหรับวันนี้นะคะที่มา review กับ Maxi Styler เนี่ยเมย์ชอบมากๆที่มันทำอะไรได้หลายอย่างนะได้ทั้งผมตรงผมลอนแล้วผมลอนก็ยังเลือกได้หลายขนาดนะคะไม่ว่าจะเป็นลอนเล็กลอนกลางลอนใหญ่นะคะทำให้ผมเนี่ยดูมี volume อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
ชื่อแอนนี่นะคะสรรัตน์แซ่จิ๋วค่ะ หรือว่าแอนนี่สี่ปีเจ็ดร้อยที่คนรู้จักกันนะคะ วันนี้ค่ะทางเลอซาช่านะคะ เชิญน้องแอนเนี่ยมาลองของใหม่นะคะ ก็มันง่ายมากเลยค่ะ คือแต่ละทรงเนี่ยมันสามารถกำกับด้วยข้อมือของเรานะคะ ที่สำคัญค่ะไม่ได้ทำได้แค่แค่นี้นะคะ สามารถทำเป็นลอนได้ มีผมตรงเฉยๆก็ได้นะคะ เขามีลอนให้เลือกหลายแบบมากเลย และอย่างที่สองค่ะ ก็คือเจ้าตัวเนี้ยลื่นมากๆเลยค่ะ ไม่กินผมแน่นอน นี่ก็คือสิ่งประทับใจที่แบบว่ามันไม่กินผม อันเนี้ยคือประทับใจมากจริง
สวัสดีค่ะ หญิงแย้นะคะ
จิ๋วค่ะ
วันนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดค่ะ สีชมพูเหมาะกับชะนีอย่างพวกเราเป็นอย่างมาก
ใช่ค่ะเหมาะกับสีผมด้วย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปลอยผมด้านหน้าของหญิงแย้สองข้างนะคะ เป็นแบบนี้เลย ถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการความ curl มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะแบบปรับสูงขึ้นไปหน่อย แล้วก็ม้วนเอานั่นเองค่ะ เช่นเดียวกันถ้าอยากว่าจะทำทั้งหัวเลยนะคะ ให้มีความ curl นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้แบบเดิมเลยไม่ยากค่ะ
สำหรับคนที่มีหน้าม้านะคะจะแนะนำให้ใช้เลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหน้าม้าไม่งุ้ม เท่านี้ก็ไปงานกับพี่เยได้แล้วค่ะ
โอ้โห
โห
แต่ละคนนี่โอ้โหมันมากเลย
และที่สำคัญนี่เก่งทุกคนเลยใช่ไหมครับ
อืม
ดู beauty blogger เหล่านี้แล้วเนี่ยรู้เลยว่าพวกเธอเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวจริงของเลอซาช่าแม็กซี่เลยนะครับ แต่มีอีกท่านหนึ่งที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้เป็น hair stylist ชื่อดังระดับประเทศเลยครับ
ใครเหรอคะ
อืม
พี่ต้อมไกรวิทย์ พุ่มสุโขนั่นเองครับ เราไปพบกับพี่ต้อมไกรวิทย์กันเลยดีกว่าครับ
คุณไกรวิทย์พุ่มสุโข อดีตดารานักแสดง นักร้อง และพิธีกรชื่อดัง ปัจจุบันเป็นช่างแต่งทรงผมที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
ไกรวิทย์พุ่มสุโขนะครับ Artistic Director Matrix ประเทศไทย ได้รับเกียรติให้เป็นช่างผมแถวแถวหน้าของเมืองไทยเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกเครื่องมือเครื่องไม้ในการทำงานเนี่ยมีความสำคัญ วันนี้ผมก็ได้รับเกียรติให้ได้เจอกับ จะเป็นคู่ใจของผมหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูนะครับ แต่ว่าเท่าที่สังเกตนี่อย่างแรกเลยรู้สึกมันเหมาะมือดี คุณผู้ชมดูนะครับ ถ้าอยากจะเก็บให้มากขึ้นก็ได้เนี่ยผมจะดูเป็นพวงสวยงามโดยที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเนี่ยถ้าแค่เอากิ๊บเหน็บเก็บขึ้นไป เห็นไหมครับ สวีทน่ารักมากเลย อยากจะแนะนำให้เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำหรับช่างผม หรือว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ อันนี้จะทำงานได้ง่ายมากแล้วก็คล่องตัว อยากได้ลอนสวยๆแบบนี้ก็แนะนำอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ Maxi Styler ครับ
ค่ะ Maxi Styler นะคะช่วย
อืม
Darling ได้หลายอย่างเลยค่ะ เพราะว่า
อืม
Darling เนี่ยทำงานในวงการบันเทิงใช่ไหมคะ ต้องทำผมทุกวันอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดเราจะต้องรถติด หรือว่าต้องไปเสียค่าใช้จ่ายที่อื่นที่ร้านทำผมอย่างเงี้ยมันก็ยุ่งยาก
อืม คือต้องนั่งรถขับรถไปทำที่ร้านซาลอน
อืม
ใช่
นะ
ครับใช่
ใช่ค่ะ
ก็คือเปลืองค่าใช้จ่าย
ครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยนะ แล้วก็เสียเวลาด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็บางทีทรงผมก็ออกมาไม่ได้อย่างที่ตัวเองอยากได้
อืม
ก็ใช้นี่เลยค่ะ
อืม
maxi styler ค่ะ
อ๋อคริสเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการร่วมงานกับสาวๆสวยๆเลยจากหลายๆเวทีการประกวดเหมือนกันนะครับและแน่นอนพวกเธอก็มีประสบการณ์ในการจัดแต่งทรงผมที่หลากหลายนะครับ
อืม อือหือ
เราไปดูกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับวันนี้นะครับพี่จะมาลองทำผมให้สาวๆดูกับอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับตัวนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทรงผมจาก Maxi Styler ของเรานะครับ สาวๆที่บอกว่าอยากให้ผมยาวกลายเป็นผมสั้นเนี่ยม้วนผมลอนใหญ่ๆแล้วพับปลายผมเก็บเข้าไปแบบนี้ครับก็จะกลายเป็นสาวน่ารักแบบนี้เลยครับส่วนทรงนี้เนี่ยนะครับเป็นสาวผมยาวที่ไม่ชอบลอนเยอะแต่ว่าเน้นความใหญ่ของลอนผมและมีวอลลุ่มครับม้วนที่ปลายผมจะเป็นทรงแบบนี้ได้เลยครับส่วนอันนี้เนี่ยเป็นลอนแบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับคลื่นตัว S ซึ่งหลายคนอาจจะชอบผมลอนแบบนี้เพราะว่าเป็นลอนที่ดูเซ็กซี่มากเลยครับสาวๆที่บอกว่าตัวเองผมบางแต่อยากให้ผมดูหนาขึ้นเนี่ยการม้วนแบบสลับช่อจะช่วยทำให้ผมดูหนาและมีวอลลุ่มแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะ maxi styler ของ LE'SASHA นะคะ สามารถเนรมิตทรงผมให้กับคุณผู้ชมได้มากกว่า หนึ่งร้อย ทรงนะ และสามารถทำให้คุณผู้ชมเนี่ยทำผมได้ด้วยตัวเองสวยแบบมืออาชีพไปให้เป็นเรื่องง่ายๆเลยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
เป็นแม่บ้านบางทีก็อยากทำผมสวยบ้าง maxi styler ช่วยได้ค่ะ
maxi styler ทำง่ายลอนสวยอยู่ทรงนานด้วยค่ะ
T V Direct Showcase. Choose wisely. Live well.
ขอแนะนำ maxi styler อุปกรณ์จัดแต่งทรงผมล่าสุดจาก LE'SASHA ที่จะช่วยเนรมิตทรงผมของคุณ ให้ได้อย่างที่คุณต้องการ จากนี้ไม่ว่าจะม้วนผมให้ดูมี volume จะรีดผมตรงสวย หรือม้วนผมทำลอนเกลียวก็ง่ายได้ สร้างสรรค์ทรงผมได้หลากหลาย ทำได้ด้วยตัวคุณเอง จะทรง Dolly Sweetie Doll Smoky Mellow Smart Prom Party Rosy Sugar หรือจะทรง Curvy Jolly หรืออาจมากเกินกว่าที่คุณคิด เพราะทำได้มากกว่า หนึ่งร้อย ทรง นั้นอาจทำให้คุณเปลี่ยนทรงผมได้ไม่ซ้ำ เปลี่ยนจากสาวหวานเป็นสาวเซ็กซี่ เปลี่ยนจากทรงผมตรงธรรมดา เป็นลอนสุดหรูสำหรับวันพิเศษ maxi styler มาพร้อมหัวเปลี่ยน สอง ขนาดเพื่อขนาดลอนที่แตกต่าง ด้วยแผ่นหนีบผมทัวมาลีนสีชมพู ออกแบบมาเพื่อการถนอมเส้นผมเป็นพิเศษ จึงช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อน เพียบพร้อมปุ่มปรับระดับความร้อนตามต้องการขั้วสายไฟออกแบบให้หมุนได้รอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และสายไฟที่ยาวเกือบ สาม เมตร สร้างเสน่ห์ในแบบที่เป็นคุณด้วย maxi styler อุปกรณ์จัดแต่งทรงผมล่าสุดจากเลอซาช่า
อยากได้ลอนสวยๆแบบนี้ maxi styler ครับ
ไม่ว่าใครที่ไหนค่ะที่ทำผมไม่เป็นแบบแอนเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆด้วยมือของคุณเอง
คือสีหวานมากนะคะ น่ารักมากนะ ม้วนไปแล้วแบบมีความสุขไป
นอกจากจะทำผมตรงผมม้วนแล้ว ยังทำให้ม้าจิ๋วไม่ป่วยอีกด้วยค่ะ
หนึ่ง ได้ความตรง สอง ได้ curl เล็ก สาม ได้ curl ใหญ่ สี่ ได้ความสวย
maxi styler จากราคาปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราไม่ขาย แต่เราเสนอให้คุณในราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วคุณยังจะได้รับ Heat Protecting Curling Spray สเปรย์ช่วยปกป้องผมจากความร้อนให้ลอนผมอยู่ทรงนาน พร้อมการบำรุง และหวีแปรงกับกิ๊บหนีบผมจากเลอซาช่ารวมมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทฟรีทันที โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ย้ำ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง
T V Direct Showcase. Choose wisely. Live well.
ทุกคนคงรู้จักกับ LE'SASHA Pro Curve ใช่ไหมครับ
อืมใช่แล้วมีไหมที่บ้าน
มีค่ะ
มีนะ
สโลแกนของ LE'SASHA Pro Curve ว่า เจ็ด วัน เจ็ด ทรงใช่ไหมครับ LE'SASHA maxi styler ตัวนี้จะสามารถทำผมได้ เจ็ด วัน เจ็ด ทรงอย่าง Pro Curve หรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ็ดวัน ผมได้ตามน้องดาริงเนี่ยนะครับออกไปดูว่าแต่ละทรงแต่ละวันเนี่ยเธอทำออกมายังไงบ้าง
โอ้โห
วันแรกนะคะดาริงก็ไปเดินสยามค่ะก็จะเป็นทรงสบายๆชิลๆหน่อย
โอ้โหดูน่ารักสดใสมากๆเลยนะเป็นเหมือนกับเป็นสาวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เหมาะกับวันเบาๆสบายๆ
ค่ะก็สบายมากเลยค่ะเพราะทำแป๊บเดียวนะคะเราเน้นแค่ตรงปลายก็ออกไปเดินเล่นออกไปชิลกับเพื่อนๆได้แล้วค่ะก็ไปกันวันที่สองกันเลยนะคะวันนี้ก็ไปที่มหาลัยค่ะ
โอ้โหอะไรนี่คนเดินตามนี่คืออะไรครับเนี่ยแฟนคลับหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
คนมาจีบหรือเปล่าผมสวยนะมีคนมาจีบเยอะ
ไปมหาลัยเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาทำผมแต่ว่าอยากให้ผมตรงแล้วไม่ดูแบบยุ่งไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ใช้ตัว
อืม
maxi styler เนี่ยแหละค่ะหนีบให้ตรงได้เลยค่ะ
ครับ วิธีการหนีบผมตรงถามว่าต้องใส่ตัวครอบหรือเปล่า ถอดออก
ถอดออกเลยเปลือยเลย
ใช่ครับ
สวยแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึง
ใช่
ใช่ครับ
ก็คือเป็นทรงนี้เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่วันที่ สาม เลยนะคะดาริงก็ชอบทำกิจกรรมมากค่ะ วันนี้ดาริงไปเต้นค่ะ
ครับ
ก็ไปซ้อมเต้นกันเลยก็อาจจะ
อืม อา
add แบบเอ่อเทคนิคเล็กๆของตัวเองเป็น ดี ไอ วาย นิดนึงก็ถักเปียเก็บขึ้น
อืม
อืม
ไปนะคะ แล้วก็ทำ curl เยอะๆใช่ค่ะ
นี่ห้องซ้อมเต้นเหรอครับ?
ก็หลายๆคนอาจจะแบบเออเราไปซ้อมเต้นเราอยากมี feel อย่างอื่นบ้าง
อ
ก็จะช่วยในการเต้นของเราด้วยทำให้ดูพริ้วเวลาเราสะบัดผมนู่น
ืม อ
โอ
นี่ก็จะมีผื
้
ม
ดูเซ็กซี่
มให้แบบ
เออ แต่พูดถึงว่าถ้าผมตรงเนี่ยมันก็จะดูแข็ง ๆ นะ แต่พูดถึงว่าถ้าผมลอนสะบัดแล้วจะดูแบบว่า
อืม
โอ้โฮ ดูพลิ้ว อะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ
โอ้โหสะบัดดีเลยอุ๊ย
โอ้โฮห้องหวานมากเลยอะ <laughs>
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้อยู่บ้านนะคะ แต่ว่าอยากลองแบบฝึกซ้อมเทคนิคนิดนึงอ่าก็เล่นได้เลยค่ะกับ
อืมครับ
maxi styler ทำผม
โอ้โฮแอบมีปงมีเปียด้วยนะคะ อันนี้แม่บ้านเปียให้หรือเปล่าครับเนี่ย <laughs>
<laughs> ก็เอ่อเพิ่มลูกเล่นนิดนึงค่ะ ก็เพิ่มด้วยสีหวานๆด้วยทีมการมัดผมหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อื มครับ
ก็มาถึงทรงที่ ห้า เลยดาริ่งไปขี่ม้าก็ต้องเก็บผมนิดนึง
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
เป็นทรงผมที่แบบว่าออกแนวแบบเบา
แต่ว่า
ๆ สบาย ๆ ออกแนวคุณหนู คุณหนูขี่ม้า อย่างงี้นะครับ
ใช่ค่ะ ถึงว่าเราต้องม้วนผมนะคะ
อืม
เราเก็บผมไปข้างหลังเนี่ยก็ยังมีลูกเล่นได้อยู่
ครับ
ก็จะมี curl ได้อยู่ค่ะ
อืมค่ะ
จริง ๆ บางคนบอกว่าดูเป็นลอนหลอด ๆ แบบนี้ จริง ๆ แล้วไม่ได้ม้วนทีเดียวนะครับเราสามารถแบ่งผมเป็นช่อเล็ก
ค่ะ
ๆ แล้วก็ม้วน แต่ว่าต้องม้วนไปในทิศทางเดียวกัน พอตอนท้ายปุ๊บเนี่ยจับมาบิดรวมกันเลย
อืม
มันก็จะกลายเป็นลอนแบบนี้เห็นไหมครับโอ้โฮ
อ่าดูดูสก่อนมีเทคนิคข้างบนด้วยนะคะ ก็ใช้ maxi styler เหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับ
เราไม่ต้องไปร้านทำผมที่ไหนเราก็ทำผมแบบนี้ได้ค่ะ
อา
ค่ะมาถึงวันที่ หก นะคะ ดาริงก็ไปนวดหน้าค่ะแต่ว่าวันนี้
ครับ โอ้โฮ สวยอย่างงี้เลยเหรอเนี่ย <laughs>
ใช่ใช่นิดนึงนิดนึงเราออกแบบที่ที่มีผู้คนเราก็ต้องสวยนิดนึงอ่าก็ใส่ชุดหวานๆก็ทำผมหวานๆเลยค่ะแล้วก็มีแต่หลายคนทักว่าแบบเฮ้ยทำไมผมดูเยอะจัง
โอ้โฮ อา ครับ อ๋ออืม
ดูมี volume จังก็เราก็ทำอย่างนี้ละค่ะ
อืม ครับ
ค่ะน่ารักมาก
ค่ะมาถึงวันที่ เจ็ด นะคะ ก็ไปเป็นดีเจค่ะ ก็อย่างที่ดาริ่งบอกไปว่าเราต้องทำงานหลายที่นะคะ
ครับ
การเปลี่ยนทรงผมก็ไม่ยากเลย ติดไปตัวเดียวแล้วก็เปลี่ยนได้ทั้งวันเลย
อืม
นี่ก็เป็นอีกทรงหนึ่งเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ติดตามคลื่น
อืม
เม็ท หนึ่งศูนย์เจ็ด อยู่นะคะ แล้วเปิดเว็บแคมเข้าไปดู เฮ้ยทำไมวันนี้ดีเจดาริ่งผมสวยจังเลย ก็นี่เลยค่ะ maxi styler ผู้ช่วยของดาริ่งเองค่ะ
หนึ่งร้อย กว่าทรงกับ maxi styler สร้างสรรค์ทรงใหม่ๆ ด้วยตัวคุณเอง ด้วยแผ่นหนีบถนอมเส้นผมทูมาลีน ที่ให้ความลื่น จัดทรงง่าย ไม่ชี้ฟู เงาวาว ไม่เสียทรง
ทำเจ็ดทรงเจ็ดวันโอ้โหน่ารับกับทุกทรงเลยสวยมากๆเลย
ค่ะก็ต้องขอบคุณตัวนี้แหละค่ะ maxi styler ที่ช่วยทำให้ผมดาริ่งเนี่ยดูอลังการมากๆ เออไม่เชื่อว่ามันทำง่ายได้ขนาดนี้เหมือนกันค่ะ
เมื่อคุณซื้อ ตัวนี้ไป LE'SASHA maxi styler สามารถจะทำได้ทั้งบ้านเลยนะครับ และเมื่อจะตัดสินใจซื้อเนี่ยก็เลือกของดีๆ อย่าง maxi styler ไปเลยสิครับ
ค่ะด้วยความที่เป็นแม่ลูกสองนะคะแล้วก็มีธุรกิจของตัวเองที่ต้องดูแลด้วย maxi styler นะคะก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้ดูแลตัวเองได้ทำผมสวยๆบ้าง
คุ้มค่าค่ะ เครื่องเดียวใช้ได้ทั้งครอบครัวเลย